สวัสดี FC สู้ผู้สุขคนครับผม วันนี้จะมาตามแนวทาง ของพ่อยาวกันเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาหลุดเทิงเลขวิ่งเทิงเลขจับคู่เนาะพี่น้องเนาะ7 กับ 2หลุดเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยพี่น้องเลขมีเขาไม่หลุดเลขพ่อเพิ่นกับเขามา2 งวด3 งวดติดแล้วก็มาหลุดเป็นของธรรมดาทุกอาจารย์ทุกสำนักต้องมีเขาไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ FC ก็ถามมาหลายเนาะพี่น้องเนาะเลขพ่อยาวเพิ่นหลุด FC ก็ยังถามอยู่เนาะพี่น้อง
ไปบ่ได้นี่แต่น่ะมันหลายรถอ่ะ
เอาเข้าไปรับไปส้ม เข้าไปเบิ่งเข้าไปฟังน้ำกัน เอาพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขาดยาวเลยทาง
งวดมื้อนึงงวดมื้อนึงขาดปั่นวาวที่
นั่นละกันไปผ่านเว้าเจ้าตัวนี้สำคัญเลขตัวนี้
กันได้ไป ครับ
2 กับ 7สำคัญ ห้างเทียกับ2 กับ 7ห้างว่างวดนี้7 กับ 2ขาดตลอดที่ซุ่ม จะขาด
อ่ะเลขจะมาเจอค่ะตลอด
8 กับ 3 8 กับ3
งวดนี้8 กับ 3บ่พ่อ
เข้ากันบ่ล่ะแม่
นะ
เข้ากันบ่กับของแม่
บ่ฝันแม่บ่หูจัก
โอ้
บ่ฝันเลย
บ่ฝัน
เลยเด้อบ่ได้เฮ็ดเลขเฮ็ดหยังมีแต่ฝันเอาเท่านั้นแล้วก็บ่ฝัน แล้วพาดอกมานอนนอกรถบ่ฝันบ่หยัง
8 กับ 3 แต่ว่า
บ่หาวบ่เมืองเดี๋ยว
มันเป็นหยังล่ะเขาเจ้าถามมันคือจังบ่คือของเขาเจ้าโตคือไปคนละโตกัน
ไปคนละทีบได้เห็นบ่
คนละทีรอบนี้เขาเจ้าก็เว้าอยู่แต่ว่าโตบ่ทันเว้าหน้าโตมาเฮ็ดเบิ่งแล้ว
อืม
<laughs> คือบ่เข้าไปนำหมู่บาด
8 กับ 3ที่พ่อ
8 กับ 3
เรียกว่าเขาหมู่แล้วจังว่าไปจังว่าถือร่างถือบนอยู่หั่น
ย่ามันเขาเนาะ
เป็นบ่เขา
ย่ามัน
ยามมันเข้า
ก็เขาบนเขาล่าง
เฮาก็บ่ว่าดอก
อืม
หายามเพิ่นช่วยถือมันก็คือแม่น
ฝันคือเขาฝันนี่แหละเขาฝัน
หาฝันน่ะ
เนาะ
ถือกับว่าแม่น
ก็ได้
อืม
มันก็บ่แม่นทุกงวดหรอกน้องก็มาหลายงวดแล้วตูนเด้คันตูนกันเข้าก็เข้าหลายงวดอยู่
ว่า
อืม
แต่ว่าเล
แม่นอยู่แม่
เรียกพ่อเพิ่น
ขตัวนี้นั่น ฝันนี่มันฝันเมื่อคืนวานแต่บ่แก้หัวก็สิเว้านี่
อืม
โอ้ยังค่อยได้เว้าสู่ไปฟังเลย
บ่
บ่
ยายก็บ่เว้า
เรามีเหตุผลเอาฝัน
เอาเขียนๆมา
<laughs> อ๋อได้ล่ะ
ว่างไหนเขา
ฝันว่าเขาสิมาดำหน้าให้แตกบึ้มบึ้มมาบ้านคำม่วงบ้านหยังเนี่ย
อืม
เจ้าละว่าเจ้าไปบอกเขามาหยังล่ะท้าว่าซั่น
อืม
โอ้ยกระจักแล้วว่าซั่นเต็มอยู่หั่นนี่
อืม
ผู้สิมาดำหน้านั่น เฮ็ดจังไดล่ะกล้าก็หัวกระโตกว่าซั่น บ้านนี้เบิ่งโน่นหมู่เจ้าสิเฮ็ดจังไดบัด ข้าผมก็ตก โอ้ยสิหมู่เจ้าสิอันดำไปเฮ็ดหยังล่ะหมู่เจ้าสิมาดำจังไหนมันสิดำได้ว่าซั่น ยายลี่ได้เว้าบาดนี้ ยายลี่แม่เฒ่า
เออ ลี่เฮานี่บ่
อือ
เปิดได้ลี่
สิเฮ็ดจังไดล่ะก็เจ้ามาแล้วสิเฮ็ดจังไดล่ะว่าซั่น
เลขบอก เพิ่นถึงเลขดีดีดีเข้าเจ้ามาแตะไสบุ
อืม
ยายลี่ก็เลยว่า
ถึงแต่ละ70,000 80,000
เอา เสียค่าก็เจ้ามาค่าก็เจ้าเสียเวลาค่าแนวอยากแนวกินว่าซั่น
เออ
ยายลี่เว้า
เออ
อืม
ว่าก็เจ้ามาแล้วนะ
มาแจ้ให้เมียฟังดิ
ค่าก็เจ้ามาน่ะก็เจ้ากลับคืนเมียก็ให้ค่ากันแนวอยากแนวกินก็เจ้าค่าเสียเวลายายลี่ว่า
อืม เออ
เออ
ก็แล้วเจ้าเจ้าเด้อว่าซั่น
เออ
ข้อยก็บ่ได้นัดได้หมายมาเด้ว่าซั่น
อืม
บาดนี้ ยายลี่เอาเงินให้แล้ว ข้อยก็เลยถาม ว่าน้องแพ้ได้เลขมาให้นี่ล่ะ มันจะเป็นจังไหนล่ะงวดนี่ว่าซั่น โอ้ยก็78นั่นล่ะว่าซั่น
อืม 78
เว้าจังซี่อีหลี
โอ้ในความฝันเนาะ
เออ
อืม
78ว่าซั่นเอามันจะเป็นจังซี่แล้วมันก็โตกูว่าขี้เดียดแต่หั่น
<laughs> เลขอ้ายน้องพ่อว่ามักกันบ่
เรียกไอ้น้องนี่มันบ่มัก
โอ้78ติครับ
78ล่ะว่าซั่น
อืม
แต่ว่าคันเฮาประกบกับตัวนั้นนี่ก็ได้
โอ้มันก็เข้ากันกับเลขฝันอยู่
มันจะเป็น
แต่พ่อบ่ค่อยมัก อืม
มันจะเป็น 87
บาดนี้เลขประกบ เลขประกบนี่คือ87นั่นบ่ครับ เอ้า มันคือขี้เข้าคือตรงกันคักแท้
87
ครับ
86 85เท่านี้ไหม
อืม
นี่แหละตัวที่ประกบก็ได้
86 85ขั้นติด3เนี่ยพ่อบัดนี้
ก็ตัวเดียวละ เอา 3ไปใส่37
เอา
38 3
โอ้ โอ้เอา3มาใส่
เอ
35 36 37โอ
อ
้
ตัวนั้นละก็แม่นเอามาใส่ก็มาใส่ตัวนั้นละ
โอ้ก็มาใส่ก็มาใส่ก็มาใส่ตัวนี้คือเก่า
เออ ใส่ตัวนี้คือเก่า นั่นละ เพราะมันมาจังสั้นนี่ มาแบบนั้นเขาก็เอาแบบนั้นตัว
ครับ
มันตามเขาเคยเฮ็ดมานะเขาตามสูตรเขา
โอ้อาลี่มาติฝัน
ตามหา ก็เลยพระท่านเห็นหน้าดิกันเห็นหน้ายังสิถามอยู่
เจ้าถามเลขน้ำอาลี่โลดเด้อบาทนี่
อืม
ก็ยังสิถามอยู่
ถาม
ตัวพ่อ
เพราะว่าคือรอบก่อนนั่นล่ะคือรอบ
เลย
โอ้
42อ่ะ
อืม
มันเข้ากันที่เราที่สอง
พอดีมันมานี่มาเบิ่งลูกไผ่นี่ล่ะ
อืม
มาเล็กน้อยออกมาแล้วเด้อว่าซั่น
อืม
42กับ 04
อืม
อืม
โอ้กับ40ว่าซั่น
อืม
42กับ40ว่าซั่น
อืม
ก็นั่นล่ะก็จังว่ามาเข้ากับของเจ้าของเรางวดนั่นล่ะงวดมันถูก 3
จะออกสองเที่ยหรือที่บาทเพิ่นตะพัดเพิ่นบอกมัน
อืม
บาดในงวดนี้
วันนี้พันมาหาแมว
อะ อันนี้งวดนี้พ่อมักอยู่บ่87นี่87 78นี่
ห่วยมันก็บ่มักแล้ว
บ่มักก็สิมักตัวฝันติ
อืม
แต่ว่ามันฝันอันว่าความฝันนี่
ครับมันมาตรงกับเลขคำนวณพอดี
มันคือจะมาตรงจังซี่ซะนี่
เอาน้ำเมโตลี่อีกแล้วเมโตลี่ก็จะก็ได้เลข
แต่ว่ากติถามอีกอยู่ที่ถามน้องอยู่เขาลูกเขาโทรมาไป
รอเขารอ
หาเขาโทรมา
เออใกล้ เออ
โอ
จัก้ 4-5มื้อเนาะ
รอเล่าเพราะว่าเลขเล่ากับมาแม่นแม่นบ่
แม่เอ้ยแม่นหลายงวดแล้วดิ
เอาแม่นจนว่างวดนั่นดิงวด
งวดสาม
งวดงวด
42 กับ 39
โตก็ได้
42
นั่นเออ
เป็นแสนพุ่นน่ะ
อืม
ดอได้เป็นแสนวะน่ะ
โอ้ยบางหันเพิ่นก็ได้ได้ละ42เพิ่นได้กันจักหมื่นล่ะ
ได้หลายหมื่นอยู่มันเลขสองตัว
ได้หลายหมื่นได้ละ
ปาดเลขสองตัว
งวด
42 เพิ่นได้มา
นั่น
เออ
42 24 42ลักเพิ่นก็ได้4004อีกนะ
โอ้เลขสอง
อืม
04 มาออกรอบนี้
คู่นึงอ่ะ
มาสองคู่
เลขเพิ่นมาประมาณ
มีสอง
บาทนั้น
วันที่อะไรพ่อ
คู่
บาท 04มันพอก็มาออกนี่
เพิ่นให้สองคู่นั่นล่ะก็ว่าให้
ครับ
งวด
โอ้ย
42 รอบนั่น
ก่อนมันออกกัน42มันบ่
42 โอ้ยเข่าสอง
มันเข้ากันนะ
งวดนี้มาออก
เลยให้
04โอ้ยเข่าสองงวดติด
404 มันก็เข้าของงวด
ปาดเข่าสองงวดติดเลขเพิ่นสิมาประมาณวันที่อะไรพ่อนี่
มันต่อกัน
โอ้ยบ่แม่นสองงวดติดิแค่นึงกับสามตัวใจหีบนี่ดินี่
งวดนั่นมันก็หา
ปาดสาม
มันถือมาสี่งวดแล้วดินี่ก็เจ้า
งวดที่แรก
อัดสามตัว
จะเอามาใช้
ก็สามตัวก็เข้า
วิได้
สามโตได้
สามตัวก็เจ้าได้
เออ
มันได้แสน
แสนกว่าแล้วก็โตก็ได้อีกทั้งโตทั้ง
โอน 180,000บ่
อืม
เต็ง
ได้180,000
เลขเพิ่นสิมานั่นปานใดพ่ออันประมาณที่ว่าใดเลขเพิ่นมา
หามาก็มาเรื่องโดนๆที่จังมา
แต่ว่าเพิ่นกับมาทางอื่นกันดิ
เออแม่นอยู่
เพิ่นว่าลูกเพิ่นออกมาตั้งแต่เกาหลี
ลู
เออ
กเขาอยู่เกาหลีก็มีอยู่
เกาหลีอยู่
โอ้
ญี่ปุ่นก็มี
ญี่ปุ่นก็มีเกาหลีก็มี
ญี่ปุ่นก็มีอยู่เกาหลีก็มี
ผู้หนึ่งอยู่เกาหลี
อืม
แต่
ซุ่มหนึ่งอยู่เกาหลีซุ่มหนึ่งอยู่ญี่ปุ่น
ว่าอีโบว่าอีโบนี่แหละอีโบมันอยู่เกาหลี
อยู่บวมอยู่เกาหลี
เลข บอกง่ายๆคือเลขลูกเพิ่นออกมา
เออ
เออเลยเรียก
ลูกสุกคนโทรมาบอก
เออโทรมาบอก
เพิ่นว่าลูกมาบอกแล้วนี่ล่ะ
กระโดนโดนจังทุกที่หนึ่งดอก
อืม
กระโดนแล้วนี่จังมาบอกนี่ กระช่วงเดือนใดล่ะเฮ็ดบุญหายพ่อนั่น
คันฟันเกี่ยวสิกะอาจสิทุ่มน้ำเพิ่นอยู่บ้านนี้
ช่วงเฮ็ดบุญหายพ่อนั่นละ
บ้านได้ข่าวบ้านหูว่าเพิ่นมา
ก็เลยว่าขอเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
เพิ่นบ่ทันมา
มาว่ามาล่างพ่อนี่ไปบอกหลานอยู่พุ่น
อืม
อืม
พ่อเขาจะได้แสนกว่านั่น
อืม
เอาพ่อถามให้ได้อมื้อวันที่30 31ผมสิมาใหม่
จังสิถามอยู่แต่ว่างัวเขาก็เลี้ยงงัวอยู่นี่ล่ะ
บ่แม่นหยังมันก็อยากกัน มันก็อยากปลดหนี้ให้กันเด้อ
ง่อยไปจะบ่จะปวดคือกันนั่น ก็จังว่าในทำบุญหาพ่อนั่นก็ย้อนเขานั่นละ
เอาออกมาแล้วลูกมันน้อยแล้ว
โอ้ย้อนเงินเลขนี่
เขาเขาก็ได้ไล่เขาก็เลยว่าเอาเฮ็ดเลยว่าซั่นเฮ็ดก็เฮ็ดเลย
อืม
จักได้บ่ได้เหรอเพิ่นได้ดูอยู่
โอ้เดี๋ยวผมสิมาใหม่
มาแจกหมู่เทละ500เด้อพี่น้องให้หมด
โอ้ผมสิมาก่อนมื้อเลขออกอยู่ดอก
คันหามัน
ที่
หามาก็บ่ได้ยาก
29 30
ครับ
คันหาเขามาได้มามันจะบอกรถนะ
29มา
คัน
อืม
เขาถามก็บอกรถ
ได้มาเพิ่นบอกโลดนะ
บอกรถ
อืม
คันเดี๋ยวนี้บ่ทันถามเพิ่นจักเพิ่นสิได้บ่ได้
เออแม่น โอ้ก็ย้อนเพิ่นอันก็ย้อนเพิ่นถูกดูแหล้วเพราะว่าเพิ่นบ่แพง เพิ่นบ่แพงเลข
โอ้ยบ่ล่ะเพิ่นบอกคนเบิด
อืม
บอกหมดเลยแม่นบ่
เออถือเบิดในบ้านนี่ว่าเที่ยว
นั่นล่ะคันคนบ่แพงเลขมันเลข
ว่า
เที่ยว
ถูกโลด
ถูกหมดเลยว่าซั่น
แต่ว่า สิมาว่าให้บ่ได้ดิยายนี่
อืม
เฮ้ยมาตัวกูบ่ได้ดิถึงที่กับหม่องเลยดินี่
อืม
บ่เป็น
อืม
สิมาว่าให้บ่
คนปากธรรมดาปากจัดแน่
โอ
แว่บ่ได้ดิ
จักหน่อย
้
อืม
มันเป็นคนปากจัดปาก
อืม
ปากจัดดีๆคันสิมาว่าให้ตัวให้
พยานหยัง
อืม
ซื้อให้ขี้นี่
อืม
ข่อยเสียงนำเจ้านี่ว่าบ่ได้เด้เห็นบ่
เอาโพด บ่ได้
นำฮอดนี่นำฮอดเฮียนเลย
ไว้
มันก็แม่นความเพิ่นเด้มันนั่น
เนี่ย
เว้าเว้าสู่ฟัง
เอาก็เต็มใจเอา
แต่สิซื้อบ่ซื้อแล้วเนาะ
บอกสู่ฟังแล้วแล้วแต่เจ้าสิซื้อบ่ซื้อก็ย่านบ่ล่ะ
เนี่ย
อา
แต่ว่าบ่ถือบ่ถือกัน
เออ
คันบ่ถือสิ
แล้วแต่เจ้า
เรื่องของเจ้าแล้วเนาะเนาะ
มาเว้าให้บ่ได้แล้ว อันนี้มันอยู่กับเจ้าของเด้อยู่กับตัวเฮาเด้แม่นบ่พ่อ
บ่ได้ยายนี่มันคือหมู่
เออแม่น
สิมาแป๊ดๆใส่นี่เว้ย
โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยสิไปโทษเราก็บ่ได้อะเนาะ
เออ
เจ้าของอยาก
อันนี้ใส่จังซั่น
อืม
เอง
แต่ว่าบอก
บ้านบ่
คันคำว่า
แม่น
โทษเด้อล่ะ
คือบ่บอกข่อยนั่นบ่มีบอก
แต่ถามอยู่
แต่ว่าบ่แพง
บ่แพง
อ๋อ
เขาได้มาแล้วล่ะเลขเขาก็บอกโลดนะมื้อนั้นก็นั่งคุยกันอยู่นี่แหละก็เลขน้อยโทรมาเด้อว่าซั่น
อยู่บ้านเดียวกันนี่บ่พ่อ
โอ้ย
อยู่บ้านเดียวกัน
พี่น้องเพิ่น
อยู่บ้านเดียวกันนะน้องนี่ล่ะ
น้องเพิ่นน้องพ่อเพิ่นแหม
อยู่ว่างไหนเฮียนเพิ่นว่า
โอ้ย
พูนอยู่ในหมู่หนึ่ง
โอ้ยเพิ่นบ่ใครอยู่ดอกเขา
จัก เพิ่นบ่ค่อยอยู่
ไปกับป้าว่าเฮียนก็เจ้าแน่ลูกก็เจ้าไปนอกเลยเขาเจ้าล้อมหมดบ่ใครอยู่หรอกมา
อืม อืม
จังมาถามพ่อเอาก่อนมันเลขออก
เพิ่นก็มาเลี้ยงงัวนี่เท่านั้น
เออ
เพิ่นมาดูอยู่เพิ่นมาเลี้ยงงัวเพิ่นงัวผูกไว้หุ่มนั่นนั่นนั่น
โอ
นั่นเพิ่นมาดูให้
้
หุ่มเฮียนก็เจ้า
พ่อเพิ่นถามให้
นั่น
จัก 27 28
มันได้อยู่
ก่อนเลขออก
มาแล้วเนาะ
มันถามได้
จังมา
เออ
อยู่คันได้มันบ่ยากได้เฮาก็บอกกันคือเก่าเนาะบ่แปลกดอก
เออ เออ เออ
แม่นครับ
เรียกโทรไว้เพิ่นโทรบอก
นี่ คันมันได้
ตัว
ครับ เอาส่วนตัวพ่อพ่อมักตัวใดเลขพ่อนี่
โอ้ยมันว่า
มีตัวมักตัวชอบบ่นี่
คันสิมักตัวฝันมันก็คือตัวบ่มัก
โอ้ตัวนี่
นี่
เอาตามนี่แหละสันพ่อ
นี่
อืม
มันเป็นเลขน้องง่ายนี่มันคือจัง
เนาะ เลขไอ้น้องนี่เฮ้ยมันมาที่หนึ่งเลยที่พ่อ
เฮ้อ
มันมาที่หนึ่งเลยที่ปีนี่
อ้าว
เอ้าก็78หรือ87มันมาเอาเด้
บ่มักเฮาก็ต้อง
มันมา โอ้ย
หาลอตเตอรี่ไว้
บ่มักก็ต้องหาบ่มักก็ต้องหาล่ะลอตเตอรี่
จังว่า
อืม
แต่ว่าฝันนั่นฝันอีหลี กูจักคักเป็น
อืม
อันจื้อได้ก็คือเป็นเลข
คักแล้วก็จื้อได้คักอีหลีนั่นล่ะห้วย
โอ้ฝันจนจื้อได้
คือว่าจังซี่
คันฝันชื่อได้สิเข้าคักๆพ่อ
อืม
เออ
แล้วว่า78 เออ
ฝันจื้อได้ธรรมดาสิจื้อ
ห้วย
เออ
บ่ได้ดิข่อยจื้อบ่ได้ดิข่อย
ทุกเที่ยทุกงวดพ่อฝันสิเป็นลางๆแม่นบ่งวดนี้จำฮอดตัวได้
จำฮอดตัวได้ คืองวดบางหันก็ว่าศูนย์ศูนย์แท้
เพราะว่าอารี ถือเลข
แต่ว่าเฮาผัน
อืม
บ่จัก
แต่ว่าพ่อไปใส่07พ่อเป็นมัก07 แต่เลขก็ติด0อยู่เด้
ว่านั่น เนี่ย ศูนย์ละ
พ่อมัก07ก็มา
มักศูนย์ละ
เออ0
เพราะว่าเฮาได้ศูนย์เลยเด้แต่ว่าเฒ่า
แม่นความฝันพ่อว่า 0น่ะ
เพชรแต่ว่าผู้ใดเป็นผู้ศูนย์ก็น้อง
น้องผู้หญิงเอ
ก็ไม่ยิ่งเนาะ
ศูนย์สี่
้ย
เฒ่าเพชรก็ถามอยู่ดิน้อง
ก็ถามมาน้องผู้หญิงผู้ชายก็ถามมาเนาะครับ
เนี่ยน้องผู้หญิง
อืม
ก็จะว่าศูนย์น่ะนะ มันไปรันออกของยายลี่ตัวก่อนจ้า
ครับ อืม อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อพ่อเพิ่นให้วิ่ง8กับ3ส่วนจับคู่นี่ก็คือ
นั่นน่ะ
87 86 85ถ้า3ก็คือ37 36 38
ครับเอาครับ
ครับครับตัวนำ
ครับตัวเอา
ส่วนตัวขีดสีแดงอัน8778หันก็คือ
มัน
มันตรงกับความฝันเนาะพ่อเนาะ
ความฝันตรงกับความฝัน
ตรงความฝัน ฝันกับฝันจำได้เป็นตนเป็นตัว
จำได้เป็นโตหมดแล้วแต่ว่ามันสิแม่นบ่แม่น
อัน อัน ทุกงวดพ่อขี่ใครจำว่าใครได้ขี่เป็นล่างๆ
เป็นล่างๆ
อืม
คือบางหันนั่นศูนย์นั่น
แม่ว่า ตึงตังแม่ว่าสัตว์
กับบ่ล่างนี่ศูนย์น่ะหูจักว่าศูนย์ครับศูนย์เนี่ยแต่ว่าศูนย์จักสิศูนย์ตัวใดก็เลยเอามาใส่เจ้าของมันก็บ่เข้าที่
ศูนย์ว่าล่างยกพ่อ ว่าศูนย์ให้ พ่อศูนย์พ่อว่าศูนย์ให้น้องกันบ่น้องกับน้องผู้ยิ่งโอ้ยได้สอได้ถามกัน
ก็ยังว่าเท่า
โอ้
783อยู่ก็ว่าน้องผู้ชายไม่ยิ่งก็ว่าไม่ยิ่ง
โอ้ยเนาะ ปัดบ่ตีเอาแม่นบ่
นั่น ห้วยก็บ่ตีแล้วผมก็เห็นใจของเจ้าของ
ก็เอา
ของเจ้าของกระโดดปลดจังนี่
แต่ว่าพ่อกับฝันแม่นอยู่ที่ฝันว่าศูนย์ศูนย์ให้น้องผู้ยิ่ง
นั่นแหละ
ก็ถือว่าแม่นอยู่แต่ตีเอาบ่แต่เอาบ่เป็น
เอาบ่เปลี่ยนก็ความศูนย์นี่ศูนย์แท้ฮู้จักว่าศูนย์นี่รักศูนย์แท้ว่าศูนย์น่ะ
เนาะ
มันบ่แม่นซะตี ศูนย์คักอีหลีนั่นล่ะศูนย์ในนอก นั่นล่ะแต่ว่ารอบนี้กันหามัน
แม่ตีเลขไม่แม่นก็บ่ตีไว้งวดบางนึงหั่น
ตามความฝันก็สิเป็นจังซี่ล่ะ
ตีเลขแม่นๆแม่
ใกล้ใกล้ใกล้ๆกันโอ้ยขันฝัน
ก็นั่งฟังนำกันอยู่
เอาที่ตากันหามันอันนั้นเขาก็
ครับ อันใดพ่อ
อันก็ได้ไหม
สิบอกดอกคันน้องได้เขาจะบอกรถ
นอนอยู่นอกนี่แม่อย่างนี้แม่
ครับ
บ่ให้จอด
คันว่า
อืม
ใกล้
เขาว่าท่านโทรมาเขาก็จะบอกว่าท่านโทรมา
ของ
คันเพิ่นได้มาเพิ่นก็สิโทรเพิ่นก็สิบอกติเพราะว่าเพิ่นมาลามงัวอยู่แถวนี้ตลอดติ
มา
เพิ่นเอาว่าปูไว้นี่ละนั่นหุ่มอึ
แล้วก็มา <coughs> ก็พ่อเรียอยู่เฮียนน้อง
มมันนั่นหุ่มอึมคึมมัน
ครับ
น้องผู้นึงนั่น
ปูไว้เด้อนั่นละ
น้องผู้ศูนย์ให้ว่าศูนย์ให้
เพิ่นเอาอย่างนี้ละบุ
มันก็บ่สำบาย
เพิ่นก็ปล่อยนั่นรอตา
คนตาบ่ดีก็เลยโทรมากัน
ครับ
นี่ล่ะแต่ว่ามือ
หากันอยู่
อ่ะ
มันแดด
ตามนี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณครับให้พี่น้องมันมันแห้งเนาะพ่อเนาะ
ขอบคุณหลายๆแห้งหวานแห้งไปรอบบางหันมันไปแล้วละแต่ว่าก็
แมนไป เอาเข่าก็คือเข่าหลุดคือหลุดเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยก็ธรรมดาแล้วเนาะเขามาหลาย
ธรรมดา
ไปแล้ว
งวด
มันไปแล้ว
<coughs> แต่ว่ารอบนี้ก็
เขามาหลายงวดแล้วรอบนี้เป็นได้
ตะกอน ลองมึงตะกอน
ลองเบิ่ง
ลองมึงตะกอนยำยามมึง กันห้ามักกะจังยำยามกันว่านั่นกันแนมมึงตะกอนก็ได้
ครับแนมเบิ่งไป
ขันห้าเขาก็คือเขา ขันห้าบ่เขาของท่านละจัดบ่มีจักโตเลย
<laughs> จัดแล้วทีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ขั้นไปก็ไปจัด